Hi, Aiki.
Hello!
Hi, いらっしゃいませ。
そうなんだよ、もちゃん。
Oh my god.
What's up with your hair?
Okay.
<laughs>
You want one match? You want one match?
Bluetooth.
2 3 2 2 3 game to win?
Three game to win.
Okay.
Hey.
みんな、
Head?
2勝3敗ね。2勝3敗。
찰리 이런 식으로 얼마나 많은 여자를 꼬셨나요?
You cross Bluetooth.
블루투스?
Bluetooth.
あれ。
Hey, อ่ะ where?
ชาลีคุณหลอกผู้หญิงแบบนี้มากี่คนแล้ว
บอกเลยเพื่อนๆเคยเห็นผมทำแบบนี้ในชีวิตไหม
OK。
กูคนแรก
I can start now?
うん。
Okay.
Now.
ชาลีคุณหลอกผู้หญิงแบบนี้มากี่คนแล้ว
คนเดียว
콘디오?
หลอกยังไม่สำเร็จด้วยคนเดียว
콘디오 only me?
Yes และยังไม่สำเร็จด้วย
찡찡?
จริงๆ
Oh my head. Oh. <laughs> He's real. 찡 smile. 나라.
ให้ใครพิมพ์ funny not funny เออ
Let's go. Let's go. Yes, Condio. Con
<laughs> Yeah.
Condio. I know Condio.
เนี่ย
Yeah.
Very good charger, yeah.
Yeah, 잘 죠?
You don't forget we go by together.
Okay. I'm forget. Sorry.
เออ you ไม่ forget หรอก you ไม่บอกแต่ฉันจะบอกผมไม่สนใจหรอก
Okay. We went, Charlie, we went ocean. <gasps> B6!
Ocean.
B6 코쿤카. Thank you, thank you, everyone. Thank you. B6 코쿤카, thank you. <gasps> Ooh.
Ocean.
I want pre, we pre-day.
Yes.
ทุกคน
ก็รอวันที่เขาว่างก่อนนะครับ เขาเป็นคนสวย
저희는 주말에도 일을 합니다. 저희는 단 하루도 안 쉬고 일을 하고 있어요. 하루는 찰리와 데이트를 하고 싶습니다.
เรายังทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์
อืม
เราทำงานโดยไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวฉันอยากจะออกเดทกับชาลีสักวันหนึ่ง
อืม อืม
เข้าใจ
เข้าใจ
ทุกคนทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ Let's go everyone, let's go.
อืมเฮ้ย Where?
Right. 아 정말 찰리.
พอแล้ววันนี้
아, 정말 my head. Oh my god. Let's go everyone.
จริงๆเขายังมีวัน
Let's go. Let's go.
ว่างอยู่บ้างนะ
Double double double. Let's go everyone. Let's go.
ผมเนี่ย
Double double double.
ไม่ว่างแม้แต่วันเดียวเลยนะครับเนื่องจากว่าพอเสร็จงานก็ต้องมาดูทำหลายๆอย่างให้เขาทำงาน
<gasps> Ike so strong. No, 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 cool. Thank you, Kokunka.
เดทเนี่ย
Thank you, no cool.
เมื่อไหร่ก็ได้ให้เขาได้ทำงานเพราะว่าโจทย์ของเขาคือเ
Thank you, everyone. Thank you, Kokunka. Snacket, Kokunka. Thank you.
ขาอยากทำงานให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับผมเราก็ทำให้หางานทำงานทุกอย่างให้เขาได้ดีที่สุดก่อน
Wow,
ว้าว
very strong.
แล้วก็เดทวันไหนก็ได้
Oh my god.
แล้วผมเป็นคนเวลาผมไปทะเลกันทีนี้ผมโคตรสุดเลยนะครับขี่เจ็ตสกีดำนงอยู่แบบเนี้ย swimming and deep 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 ดึมดำดำ dry dry ดึบดึบดึบ
Yeah.
ก็คือ maybe you อาจจะแบบผิวบุ back not good work because you have work work you ต้อง bright every day every day
Yes.
And ถ้ามีไปนี่คือผมเนี่ยหน้าดำหน้าแหกแน่นอนนะครับเวลาผมไปเล่นพวกนี้ที
My pure black.
ไม่งั้นก็คือเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าพอผมพาออกไปออกเรือแล้วแบบเราต้องนั่งอยู่แต่ในหลังคาเรือนะมันก็แบบไม่ค่อยนี่หรอกนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเลือกให้เขานะเพราะว่าหลายๆผลิตภัณฑ์ก็ต้องการวันที่เวลาไปออกงานปุ๊บหน้าใสกิ๊กกันไม่ได้มีรอยตัดบิกินุ่งบิกินี่อะไรเงี้ยเฮ้ยบิกินี่
You want bikini?
Yes, you and me bikini
<laughs> You, you,
Yes,
you too?
you know before I'm bikini every day นะ
I don't know.
I'm sexy นะ you know
I don't know. You sexy? I don't know.
I'm long hair นะ you know
I don't know.
hair เลยตูดอ่ะเอ้ยแต่ก่อนอ่ะไอ my hair
Booster, let's go everyone.
อื ม
Let's go ทุกคนทำได้ Let's go ทุกคน Let's go booster. ไปกันสู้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 
มีอ่ะ
everyone สู้สู้ค่ะสู้ค่ะ Let's go. B6 thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ everyone. People thank you. <gasps> Wow, I kiss so strong. Oh my god. ทุกคนตามใจ TAM thank you so much. Thank you. Thank you ขอบคุณค่ะ1% thank you so much everyone. Thank you. Wow, amazing. Oh, so strong.
น่ารักนะครับแข่งกันน่ารักน่ารักสบาย สบาย
Thank you all MVP. Thank you so much.
แดด ร้อนนะเพื่อน ตอนนี้คือตอนนี้แทบไม่ต้องไปทะเลเลยแค่เดินไปหน้าบ้านนะผมจะบอกให้ว่าตอนนี้เราถ่ายงานกันแค่หน้าบ้านครึ่งชั่วโมงนี่ผิวพรรณเนี่ยคล้ำขึ้นจริงๆนะครับผมเป็นคนที่แบบว่า
Thank you.
Wow.
ฮัลโหลอยู่กับแฟนไม่รับโทรศัพท์หรือเปล่าเออฮัลโหล ฮัลโหลครับ คุยได้แม่ ใช่สิแม่
MVP B6 People Bonukul VX Snack 1% Jurassic Coke TAM Morning Joe Thank you.
โอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูเอง โอเคครับบ๊ายบาย เฮ้
응? You work?
นบัตเนาไอต้องไป meeting work ก่อน
Okay.
อ่ะ one kiss one kiss one kiss เฮ้ยใครขำตกนรกนะเว้ย
Every day talk, only talk. He is every day
For you for you.
liar. Okay. ทุกคนสู้ๆค่ะ Let's go everyone. Three game to win, let's go. He's every day, every day. Only ทุกคน He want camera back. จริงๆ love, but he every day, every day liar. Ah, Gami, one kiss, one kiss. I'm really จริงๆ Okay. Oh, he every day, every day. Oh, no, no, no. <laughs> เข้าใจ 아, 정말. Let's go, let's go, everyone, let's go. ทุกคนตามใจ Mango jelly very, very อร่อย Let's go, everyone, let's go. ทุกคนตามใจ Yes, I know. Yes, I know. He's very น่ารัก I know. I love Charlie.